ทิยามิ
มุสาวาทา
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี
เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ ในคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับในการนี้เรียนเชิญทุกท่านประนมมือเพื่อเป็นการนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยครับ
วันตา สทา นิโน ตา สสะ จโต หิโป ตา สสะ ตุโน สา มา อายา กุศล ตถา สัพพโม จเร เต สะ โมจติ สัมปะกิ นาคา โยนา มานิยเต เต เต วิทา ตา นาเวทนา โส มานา สัง จะปัญญาสเกตรา เต จัตตา ริ สนิ สา ยาดเว เน วา ตา ปะ นา ปัญจ ตา ท วุเต นะ ยะ
ครับในการประกอบ 2568 และมีกำหนดฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ เมรุ 2วัดพระศรีมหาธาตุในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัว ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดช
ยังอยู่กับที่ก่อนนะคะกล้องใหญ่ก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็น แดงนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่าน
สุดท้ายนะครับผม1 2 3ครับ 2เรียบร้อยขอบคุณครับ
ไวจังวะ
ครับ1 2 3 1 2 3โอเคครับ
หนึ่งกล้องนะครับพร้อมครับ1 2
2 3โอเคครับ
อย่าเพิ่งลุกนะคะกล้องหลังนะคะ กล้องมือถือนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปน้องๆนักเรียนเรียนเชิญได้เลยค่ะ ต่อจากน้องๆนะคะจะเป็นทีมพี่สมเกียรตินะคะ เตรียมตัวนะคะ